ท้องผูกเรื้อรังพอรู้ว่าท้องผูกอะ่ะก็จัดยาระบายไปเลยจ้ะมันก็ถ่ายออกนะแต่ถ้าวันไหนอะ่ะถ้าเราไม่ได้กินยาถ่ายอะ่ะมันไม่สบายตัวสุดๆมันจะอึดอัดมวนๆวแน่นท้องคือไม่สบายตัวสุดๆเลยนักเข้าหนักเข้าติดยาระบายแถมดื้อยาไปอีก พอกินเข้าไปอ่ะก็ไม่เห็นมีผลอะไรเลยยาระบายอ่ะมันช่วยที่ปลายเหตุมากๆแถมมันยังทําให้ระบบลำไส้ระบบขับถ่ายของเราอ่ะรวนมากๆคุณหมอเลยบอกว่าถ้าเป็นอย่างเนี้ยปล่อยไปไม่ได้แล้วนะต้องทานไฟเบอร์กากไกยอาหารให้เยอะให้เพียงพอที่จะเข้าไปปรับสมดุลในลำไส้ของเราได้ซึ่งการขับถ่ายที่ดีอ่ะ เป็นพื้นฐานของการมีสุขภาพที่ดีเลยนะพี่ว่าพอเรากินอะไรเข้าไปอะ่ะมันก็ขึ้นอยู่ที่ลำไส้ว่าจะดูดของดีหรือของเสียเข้าไปตามหาไฟเบอร์ดีๆที่ปลอดภัยมานานมากสุดท้ายอะ่ะก็ได้มาเจอยันฮีเวตซี่มิกพลัสผลิตภัณฑ์อาหารเสริมไฟเบอร์ของยันฮีกินง่ายๆแค่สอเม็ดหลังอาหารเวลาสามมือ้อเหมือนเราได้ไฟเบอร์จากผักไปสิบกิโลเลยนะพี่พูดจริงๆเลยนะที่พี่กล้ากินอะ่ะเพราะเป็นผลิตภัณฑ์จากยันฮีเพราะฉะนั้น เรามั่นใจในเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยแน่นอนยันฮีเวจีมิพลาสกระปุกเนี้ยผ่านการคิดค้นและวิจัยโดยทีมผู้เชี่ยวชาญที่มีประสบการณ์ทางด้านนี้โดยเฉพาะเขาเห็นคนไข้มานักต่อนักแล้วอ่ะเขาก็เลยคิดค้นยันฮีเวจีมิพลาสตัวนี้ออกมาสําหรับคนที่มีปัญหาท้องปูกำไส้รวนแบบพี่พี่กินยันฮีเวจีมิพลสติดต่อกันมา3เดือนละวมีภายนอกก่อนผิวพรรณที่เป็นไง สดใสขึ้นมากเลยค่ะเรื่องระบบขับถ่ายอ่ะชนะเลิศมากเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพึ่งยาระบายเลยทุกเช้าอ่ะเข้าห้องน้ําขับถ่ายเป็นเวลาไม่ต้องทนปวดบิดเพราะริ์ยาระบายไม่ต้องเขินอายเวลาปวดถ่ายกระปิดกระปอยอีกแล้ว